โจรแสบไม่เข็ด เนียน เข็นจักรยานยนต์หน้าโรงพัก ตำรวจเพ ตามรวบคาห้องเช่า สารภาพลักเพื่อนำไปขายออนไลน์ พันตำรวจเอก ปรีภาวัต ชัยเพ็ชรโยธิน ผู้กำกับการสภ.เพ พร้อมด้วย พันตำรวจโทยสินทร คำชุม รองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจโทสราวุฒิ มากหลาย สารวัตรสืบสวน ร้อยตำรวจเอกพายัพ บุญประสาน รองสารวัตรสืบสวน และชุดสืบสวน ร่วมกันจับกุมนายกสิเดช หรือนายโจ๊ก อายุ สามสิบ ปี เป็นชาวตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พร้อมด้วยของกลางรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า คลิก หนึ่งสองห้า ไอ สีดำแดง หนึ่งคัน และ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ สีขาวแดง หนึ่งคัน ซึ่งทั้งคู่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา มีผู้เสียหายแจ้งความว่ารถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ สีขาวแดง ของบุตรชายซึ่งถูกนำมาฝากเก็บไว้ที่โรงพัก หลังเกิดอุบัติเหตุ กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบชายรูปร่างสูงใส่ชุดสีเข้ม คาดแมสสีดำ เนียนเข็นรถออกจากหน้าโรงพัก แล้ววกไปทางด้านหลังเหมือนคิดว่าแนบเนียน หลังแกะรอยสืบสวน เจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสว่าคนร้ายคือนายโจ๊ก กบดานอยู่ที่ห้องเช่า ไม่มีเลขที่ หลังอู่ช่างดำหมู่ที่สอง ตำบลเพ กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน ชุดสืบสวน บุกตรวจสอบ พบผู้ต้องหาที่ขี่รถจักรยานยนต์คลิก หนึ่งสองห้า ไอ สีดำแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน วิ่งสวนออกมา ตำรวจส่งสัญญาณให้หยุด ก่อนที่จะแสดงตัวเข้าจับกุมได้แบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ได้ตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวก็เป็นรถที่มีการแจ้งหายไว้เมื่อ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อคุมตัวสอบสวน นายกสิเดชยอมรับสารภาพว่า ลักรถมาจริง โดยอาศัยช่วงที่เจ้าของเผลอบางคันเสียบกุญแจทิ้งไว้ ก่อเหตุมาแล้วอย่างน้อยสองครั้ง รวมทั้งรถที่หายไปจากหน้าโรงพักเพ ซึ่งนำไปทำกุญแจใหม่เตรียมขายต่อในโลกออนไลน์ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานายโจ๊กลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจร ก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เพ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 สถานีประชาชน พระดาสุวรรณรายงาน